สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel คุณหนูทรายนะคะ วันนี้ทรายออกมาทำธุระข้างนอกนะ ก็เลยติดกันแดด 2 ตัวนี้มารีวิวให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ หลังจากที่ใช้มาสักพักแล้วนะคะ นั่นก็คือกันแดดของ BANANA BOAT นะคะ เป็นสูตร Aqua แล้วก็แถบสี ฟ้าแล้วก็แถบสีเขียวนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของเขานะ แล้วก็ ชอบตัวนี้ตรงที่ว่าเขาไม่มีสารนะคะ เป็นพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี oil นะคะ ตามนี้เลย นี่ ก็คือเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เนื้อเป็นแบบเจลลี่ aqua อ่อนโยนด้วย เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูเนื้อของเจ้า2ตัวนี้กันเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนอะถามมารวมถึงตอนที่ทรายซื้อเองอะทรายก็เอ๊ะมันต่างกันยังไง เพราะว่าไปลอง tester แล้วแบบว่าแยกความต่างไม่ออกอะ ก็เลยแต่ว่าพอใช้มาสักพักหนึ่งจะรู้ความต่างนะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกัน ฟ้า ตัวนี้จะโทสูตรแถบสีเขียวนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อไม่ต่างกันเลย อ่ะอันนี้สีฟ้านะคะ อันนี้สีเขียว อ่ะ เห็นไหม คือมีความบางเบานะคะ ชุ่มชื้น เกลี่ยง่ายอะไรเหมือนกันเลย แต่ว่าพอทรายใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ความต่างของมันก็คือว่าสูตรแถบสีเขียวเนี่ยค่ะ เขาจะเป็น daily use ใช่ไหมคะ เขาจะให้ความบางเบาแล้วก็ซึมง่าย เวลาเราทาไปอ่ะ มันจะแบบซึมซาบได้รวดเร็วแล้วก็บางเบานะคะ แต่ว่าตัวนี้เห็นเขาบอกว่าจะทนน้ำน้อยกว่าตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น long wearing moisture นะคะ ก็คือว่า ตอนที่ทาไปตอนแรกจะรู้สึกว่าตัวนี้มันวาวแล้วก็หนึบหนับกว่าตัวนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วอะพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะตัวนี้เขาก็ซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ไม่มันวาวแล้วก็ไม่เหนอะหนะนะคะ ก็คือเหมือนกันแต่เหมือนว่าตัวเนี้ยจะซึมช้ากว่านิดนึงทรายว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาแบบทนน้ำทนเหงื่อกว่าอะไรเงี้ยเข้มข้นกว่าก็อาจจะซึมช้ากว่าว่างั้นเถอะแถบสีฟ้าเนี่ยจะทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวกายเลยเหมาะกับ กิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าการแบบออกกำลังกายสปอร์ตกีฬาประมาณนี้ค่ะอ้อแล้วก็ราคานะ
แอบบอกเลยว่าหลังจากที่ส่องมานานอยากได้มานานก็คือเจ้าราคาตัวนี้เนี่ย
ถูกสุดนะคะจะอยู่ที่199 บาท 2หลอดนี้ทรายสั่งกับทาง BANANA BOAT โดยตรงเลยค่ะ ก็คือเข้าไปที่เพจแล้วก็เขาจะมีเว็บไซต์ของเขาเองเลยนะ ก็คือได้มาในราคาประมาณนะ156 บาทอยู่ในนี่แหละ คือบวกค่าส่งแล้วอะไรแล้วก็ยังจะถูกกว่าซื้อในวัตสันนะทุกคนก็ลองไปดูนะคะ เขามีโปรเรื่อยๆเลย แล้วก็ถูกและดี
อ้อที่สำคัญนะคะกันแดดที่บางเบาบางตัวเนี่ยเหมือนทรายรู้สึกว่ามันปกป้องไม่ค่อยดี
คือทรายเป็นคนผิวไวต่อแดด เนื่องจากว่าเราทายาสิวทาเบนแซกทาเรตินเออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า2ตัวเนี้ยผ่านเลยค่ะทำได้ดีกันแดดได้ดีบางเบาไม่มันคือแบบ โอเคดีมากๆแล้วที่สำคัญแบบไม่มีสารอันตรายด้วยนะ นี่จำหน้าน้องไว้นะคะ ก็หวังว่ารีวิวนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อครีมกันแดดเจ้า2ตัวนี้กันอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้า อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เราเจอกันค่ะ